ฟันร้าวอันตรายแค่ไหนแล้วจะรักษาอย่างไรวันนี้มีคำตอบกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาพบกับพี่หมอหนึ่งอีกครั้งอันนี้จากข้างหลังเป็นห้องพักแพทย์นะครับคุณหมอก็เวลาที่นั่งรอคนไข้ก็มานั่ง ในห้องนี้เป็นห้องพักแพทย์นี้ข้างหลังเป็นของสะสมพี่หมอโชคเองนะเป็นการ์ตูนโบราณนะ
อืม ครับ
<laughs> นะครับวันนี้ก็มีคำถามถามพี่หนึ่งพ่อถามพี่หมอหนึ่ง
ครับผม
นะครับว่า ฟันร้าว
ฟันร้าวหายได้เองไหม
หายได้เองไหม
นึกภาพถึงอะไรอ่ะเหมือนแก้วที่มันร้าวอะไรเงี้ยเราวางทิ้งไว้ยังไง
เพลงพี่อิทธิพลังกูเลยนะแก้วที่มันร้าว
<laughs> อารมณ์ประมาณนั้น
โอ้นี่บอกอายุเลยนะเนี่ยนี่บอกอายุพี่หมอเลยนะเนี่ย
คือ ไอ้รอยร้าวเนี่ยมันไม่สามารถฮิวของมันเองได้เพราะว่าไอ้ตัวฟันของเราเนี่ยมันสร้างขึ้นมาเสร็จแล้ว
<laughs> ครับ ครับ
มันไม่มีกลไกในการซ่อมสร้าง หรือการซ่อมเหมือนเนื้อเยื่อของเราแบบแผลหมดแผลอะไรเงี้ยครับ
พูดง่ายๆคือ ถ้าถามว่า ฟันร้าวเนี่ยไม่ <coughs> มันไม่มีทางหายได้เอง
มันไม่สามารถหายแล้วได้เองครับ มันมีแต่ว่าเราจะทำยังไงที่จะไปป้องกันไม่ให้มันร้าวเพิ่มขึ้นมากกว่า
พูดง่ายคือถ้าใครถูกวินิจฉัยว่าฟันร้าวแล้ว
ครับ
คุณไม่ทำอะไรคุณอยู่เฉยๆแปลว่ามัน
มัน
ไม่หายนะจ๊ะ
ไม่หายแล้วมันมีโอกาสที่จะแย่ลงเรื่อยๆได้ครับ
มันจะเป็นมากขึ้น อ๋อ เหมือนความเชื่อใจไม่ใช่แล้ว
ก็นึกภาพเหมือนฟันเราเป็นครกกระสากมันโดนแบบรับแรงตำ
<laughs> ทุกวัน
ทุกวันทุกวันเป็นเวลานานเนี่ยอาจจะไปกัดโดนของแข็งอะไรเงี้ยมันมีโอกาสเกิดแคร็กได้ความรุน
พูดง่ายอย่างที่พี่หมอหนึ่งพูดเมื่อกี้พี่หมอชอบมากเลยไอ้ครกแตกปุ๊บเหมือนแก้วอ่ะพอมันร้าวแล้วเนี่ยไม่เอากาวเชื่อมก็ไม่หายนะถูกไหม
ครับ ใช่
อ๋อ นะครับก็แปลว่าฟันร้าวนี่ไม่มีทางหายได้เอง
ไม่ฟันหายได้เอง
อยู่เฉยๆแล้วถ้าเราถูกวินิจฉัยว่าเป็นฟันร้าวแล้วเอ้ยไปเคี้ยวของแข็งอันนี้ก่อนฟันร้าวเกิดจากอะไรได้บ้าง
ฟันร้าวมีหลายสาเหตุ อาจจะเกิดจากหนึ่งวัสดุอุดฟันที่มันใหญ่ ครับวัสดุอุดฟันที่มันใหญ่ทำให้เหลือเนื้อฟันเดิมเนี่ยน้อย มันก็เลยทำให้โอกาสเกิด
เวลาไปเคี้ยวปั๊บแตกได้เนื้อฟันมันเลยบาง
อาจจะแตกรอยร้าว ใช่ครับแล้วก็ ไอ้วัสดุกลุ่มหนึ่งวัสดุไอ้ตัววัสดุสีเงินหรืออมัลกัมตัวเนี้ยถ้ามันขนาดใหญ่มากๆแล้วก็
ครับ
อุดมานาน
ครับ
ตัววัสดุตัวเนี้ยมันจะ
ผมเลยพี่หมอเลยเนี่ยพูดใหญ่อยู่
ครับ มันจะมีการดูดซับความชื้นน้ำในปากแล้วก็พองตัวออกพอมันพองตัวออกมันก็สามารถที่จะดันให้ฟันซี่นั้นเกิดอาการร้าวได้
ครับ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวคำว่าพองตัวของพี่หมอนี่เราพูดให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ
ครับ
แต่ถ้าศัพท์ทางคุณหมอเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าตัวอมัลกัมเนี่ยเกิด corrode หรือ corrosion product ขึ้นมาทำให้ตัววัสดุโพลิเมอร์มันมีขนาดที่มันใหญ่ขึ้น
ครับ
เดี๋ยวหลายคนแบบที่มีเป็นนักวิชาการเฮ้ยอมัลกัมหรือโลหะมันพองได้ไงมันไม่พองแต่เราพูดให้เข้าใจเห็นภาพง่ายๆนะครับเนาะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวคนมีทวง
แล้วก็ ฟันร้าวได้ไงฟันต้องบอกว่า
เคี้ยวของแข็ง
เคี้ยวของแข็งใช่หรือรับแรงบดเคี้ยวมีแรงบดเคี้ยวหนัก
กินของเหนียวเคี้ยวของแข็งใช่ไหมอันนี้คืออันตรายมาก
ครับ ใช่แล้วก็
หรือบางทีไม่เคี้ยวของเหนียวๆแต่มีก้อนกรวด
มี ไปกัดโดนอุบิเหตุก็เป็นไปได้ครับหรือมีแรงบดเคี้ยวที่หนักมากๆหรือมีพฤติกรรมนอนกัดฟันหรือครอบขบเล่นฟันพวกนี้
โอ้โหอุบิเหตุนี่ซวยเลย นอนกัดฟัน ชอบ
ครับ
บางคนเครียดแล้วกัดย้ำฟันก็มีอันนี้ก็พูดง่ายๆคือแรงที่มันเยอะเกินไปนี่คือสาเหตุ
อ่าครับผม ครับ สาเหตุ
เมื่อเรามีสาเหตุแล้วพอเราโดนวินิจฉัยว่าเราเป็นแล้วทีนี้คุณหมอว่าอ่ะคุณเป็นฟันร้าวแล้วคุณต้องทำไงต่อดี
ครับ จริงๆแล้วถ้าเราตรวจพบว่าฟันร้าวเนี่ยอาการที่ค่อนข้างคลาสสิกที่เราจะเจอได้ก็คือว่าเวลาไปกัดโดนปุ๊บเนี่ยมันจะเสียว
อ่า
มันเสียวได้ไงถ้านึกภาพง่ายๆก็คือว่าการที่พอฟันมันมีรอยร้าวเข้าไปเนี่ยเนาะแล้วเราเกิดแรงบดเคี้ยวเข้ามาเนื้อฟันที่มันร้าวเนี่ยมัน
มันก็ปริออก
จะปริออกนิดๆมันจะปริออกนิด
พอปริปุ๊บ ความเสียวน้ำเย็นหรือว่าอุณหภูมิมันก็แทรกเข้าไป
ๆอ่า ประมาณนั้นจะไปกระตุ้นให้เกิดอาการเสียวซึ่งมันจะเสียวตอนกัดโดนหรืออาจจะตอนอ้าปากจังหวะอ้าปากทันทีเสียวแป๊บเดียวหายอารมณ์ประมาณนี้ครับ
ก็เลยเสียวแวบๆขึ้นมา นี่คือเบื้องต้น
นี่คือเบื้องต้น
เพราะฉะนั้น นี่คือตรวจเจอแล้วพอตรวจเจอเสร็จปุ๊บหมอก็บอกว่าอ่ะ เราต้องทำไงต่อดีครับคุณหมอสมมติอ่ะอีฉันเป็นมีหมอโชคเป็นต้องทำไงต่อดีครับ
ครับ ครับ จริงๆแล้ว ในฟันที่มันร้าวในระยะเริ่มต้นที่มีอาการแค่เสียวยังไม่มีอาการของโพรงประสาทฟันอักเสบหรือปวดฟันหรืออะไรเงี้ยการรักษาที่ค่อนข้างได้ผลดีก็คือการทำครอบฟัน
ครับ พูด
ครับ
ก็คือทำครอบเลย
คือการทำครอบฟันเพื่อนึกภาพง่ายๆคือว่าการที่ฟัน
ถ้าเป็นน้อยๆนี่อุดได้ไหม
ถ้าเป็นน้อยๆโดยส่วนใหญ่แล้วมันมักจะมีอาการ
อ่า
ครับเป็นเช่นเป็นเห็นรอยร้าวเล็กๆในชั้นผิวฟันซึ่งเจอได้ ในฟันหลายๆคนโดยที่ไม่มีอาการอะไรครับ
ครับ ครับ
ไอ้ลักษณะแบบนั้นเนี่ยเราก็จะแค่ observe อาการไปเรื่อยๆ
อ่า
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันร้าวจนถึงแบบ เสียวขั้นถึงขั้นเสียวนะ ที่ต้องบอกว่าต้องไปตรวจก่อนเนาะที่ไม่ใช่แบบเสียวฟันจากฟันผุหรือเสียวฟันจากเหงือกร่นหรืออย่างอื่นนะ
พูดง่ายๆคือถ้าคุณถูกวินิจฉัยว่าเป็นฟันร้าวแล้วเนี่ย
ครับ
เบื้องต้นส่วนใหญ่เนี่ยร้าวแบบยังไม่ปวดเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะรักษาคุณเพราะมันหายเองไม่ได้ถูกไหมที่เราคุยกัน
ครับ
ก็คือต้องมาถึงก็ อุดน่าจะไม่ไหวทานแรงไม่อยู่ส่วนใหญ่ก็ต้องทำครอบถูกไหม
ส่วนใหญ่มักจะต้องจบด้วยการทำครอบเพราะว่า
แน่นอนการอุดก็อาจจะเป็น option หนึ่ง
การ
ที่เริ่ม
ครับในกรณีที่เป็นไม่เยอะแล้วก็รอยร้าวค่อนข้างชัดเราก็รอยร้าวออกแล้วเราก็อุดเข้าไปแต่
แต่ถ้า ตอบไม่ได้ว่าจะหายไหมเพราะแรงมันเยอะอยู่ถูกไหม
ตอบไม่ได้ ครับ
เพราะว่างานวิจัยรุ่นพี่หมอเนี่ยตอนเรียนอยู่เนี่ยก็มีงานวิจัยบอกว่าถ้าเราเจอฟันร้าวเนี่ยเราสามารถ อุดได้
อืม
เพียงแต่ว่า ในแรงที่มันเยอะขึ้นเนี่ย
อืม
เราไม่สามารถตอบได้ว่ามันจะแบบอยู่ได้นานแค่ไหนถูกไหม
ครับ
ก็ตอบว่าเป็นทางการรักษาอันหนึ่งก็คือฟันร้าวปุ๊บเนี่ยอาจจะทำครอบน่าจะอยู่ในช่วงต้นแล้วถ้ามันเป็นหนักมากขึ้นนะครับ
ครับผม ก็ต้องดูตามอาการว่าถ้ามันร้าวไปจนถึงชั้นเนื้อฟันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแค่ประมาณเสียวเสียวเสียวตอนเคี้ยวกัด
ปวดไหม
ยังไม่ปวดครับแต่ถ้าอะไรก็ตามเราทิ้งไว้แล้วมันเกิดร้าวขึ้นแล้วลึกขึ้นไปเรื่อยๆไปจนถึงโพรงประสาทฟัน
อย่างเงี้ย
เชื้อโรคมันก็จะเหมือนฟันผุเหมือนฟันผุไปจนถึงโพรงประสาทฟันอันนี้ก็ร้าวไปถึงโพรงประสาทฟันเชื้อโรคเข้าไปติดเชื้อในโพรงประสาทฟันได้
ครับ ต้องทำไงครับ
ถ้าปวดอย่างนี้ก็ต้องมีการรักษารากฟันร่วมด้วย
อ่าฮะพูดง่ายๆคือ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเรารักษาก็คือขั้น step แรกคือทำครอบถัดมาก็คือ
ครับผม
ทำครอบนี่แหละแต่ว่าต้องรักษารากด้วยเพราะโดนเส้นประสาทไปแล้ว
ต้องรักษารากฟันร่วมด้วยเพราะว่าอาการร้าวมันลามไปจนถึงโพรงประสาทฟัน
ก็ซับซ้อนขึ้น
ครับก็จะยุ่งยากซับซ้อนขึ้นครับ
นะครับ
แล้วก็
ในกรณีที่ถ้าร้าวมากกว่านั้นอีก
ถ้าเกิดว่าร้าวมากกว่านั้น ร้าวไปจนถึงขั้นไปจนถึงรากฟันเนี่ยโดยส่วนใหญ่อันนี้คือเกินละ
เกินไปละ
เกินแก้ไขละเกินที่จะ save ซี่นี้
พูดง่ายคือเหมือนบ้านเราเนี่ยถ้ารอยร้าวมันแค่ตัวบ้านก็ซ่อมบ้านแต่นี่มันถ้าลงมาที่เสาแล้วทำไง
ได้ ครับ ถ้าเกิดเสาร้าวนี่ซี่นั้นเกินเยียวยาแล้วครับ
ก็คือต้องเอาออกแล้วทำใหม่
เอาออกแล้วครับ
เอาออกคือถอนฟันแล้วทำรากเทียมนะ
ก็คือต้องถอนฟัน
เพราะฉะนั้น
ครับผม
ฟันร้าวนี่ก็เป็นภัยเงียบมากๆเลยแล้วก็ขั้นตอนการรักษาก็เริ่มต้นด้วยอาจจะอุดหรือครอบนี่แหละเบื้องต้นอย่างงั้นก็รักษารากทำครอบถ้ามันมากกว่านั้น
อืม ครับ ครับ
หรือถ้าไม่ไหวจริงๆก็อาจจะต้องถอนแล้วก็อาจจะต้องเอาออกถูกไหมฮะ
ถ้าดีกรีการร้าวมันแบบร้าวจนแบบฟันแยกออกเป็นสองซี่หรือไปจนถึงส่วนของรากฟันหรือลงไปลึกมากๆอย่างเงี้ย
เราเจอกันบ่อยนะ
ครับ
<laughs> เจอกันคนไข้บ่อยมากเลยที่แบบว่ามาทำรากเทียมแล้วก็แบบอาการด้วยฟันร้าวนะครับเคี้ยวอร่อยมาก
แล้วก็มักจะเจอในฟันกรามซึ่งมันรับแรงหนักฟันกรามซี่สุดท้ายนี่ครับ
จริงเหรอ พี่หมอเจอที่ซี่ premolar ฟันกรามน้อยอ่ะเพราะฟันกรามน้อยมันเป็นริม
แล้วครับ ก็อาจจะเป็นไปได้
<laughs>
แต่โดยส่วนตัวเท่าที่เคยเจอบ่อยๆมักจะเป็น
ฟันกรามนะ
ซี่ฟันกรามซี่ข้างในสุดซึ่งโดยธรรมชาติมันจะเป็นซี่ที่รับแรงหนักสุดอยู่ละ ครับ
นะครับอ่ะทีนี้
ครับ
ถ้าพูดถึงเรารักษาแล้ว มันจะมีการประมาณเขาเรียกว่า prognosis คือการประเมินโรคยังไงบ้างครับ
คือไอธรรมชาติของฟันร้าวเนี่ยต้องบอกว่ามันมีงานวิจัยหรือมี
อุดทำแล้วจะดีไหมยังไง
paper ที่บอกว่าหลังจากเราทำครอบไปแล้วเนี่ยฟันมันร้าวเฉยๆยังไม่มีการอักเสบของโพรงประสาทฟัน
ครับ
บางส่วนอาจจะมี progress ไปเป็นโพรงประสาทฟันอักเสบจนถึงขั้นต้องรักษารากฟันได้เหมือนกัน
สรุปง่ายๆก็คือว่าต่อให้เราเจอว่าร้าวคุณหมอรักษาแล้ว
ครับ ครับ
แต่ถ้าเรายังไม่หยุดพฤติกรรมก็อาจจะร้าวมากขึ้นได้อีก
ก็ต้องบอกว่า เวลาเราทำครอบหรือรักษารากแล้วทำครอบเพื่อป้องกันไม่ให้มันร้าวเพิ่มเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะไม่ร้าวต่อ 100% แต่
อ๋อ
เราทำเพื่อที่จะลดโอกาสลดความเสี่ยงที่จะให้มันร้าวเพิ่มครับแต่ถ้าเพราะว่าถ้าเราไม่ทำนี่แน่นอน
เพราะฉะนั้น ไปเร็วกว่านี้
มันไปเร็วกว่านี้แน่นอนครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากคุณหมอช่วยแล้วเราอาจต้องคนไข้เองอาจจะต้องช่วยด้วยว่าลดการเคี้ยวให้มันเบาหน่อยหรือลดพฤติกรรมความเสี่ยงถูกไหม
ครับผม อ่าใน ในกรณีที่แบบถ้ามีพฤติกรรมที่เสี่ยงที่จะทำให้ฟันร้าวพวกไปกัดของแข็งแข็งกัดน้ำแข็ง
นอนกัดฟัน นอนกัดฟันต้องทำ
นอนกัดฟัน
night guard เนาะ
อ่าครับ
ก็คือลดพฤติกรรมด้วยก็จะช่วยให้การ ประเมินโรคหรือว่า prognosis ของการรักษาฟันร้าวเนี่ยดีขึ้น
ทำให้โอกาสที่มันจะร้าวต่อถึงแม้กระทั่งแล้วเราทำครอบไปแล้วเนี่ยมันลดลงไปอีก
พูดง่ายๆคือรักษาแล้วมันไม่ใช่แค่จบที่การรักษาตัวคนไข้เองก็ต้องดูแลต่อด้วยกันไม่งั้นอาการฟันร้าวจะลุกลามต่อเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้มาถึง ข้อสรุปแล้วมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมบ้างครับ
ครับ ก็คือ อย่างน้อยๆในการป้องกันไม่ให้เกิดฟันร้าวเนี่ยเราสามารถที่จะลดความเสี่ยงตรงนี้ได้ถ้าไม่นับเรื่องของแรงบดเคี้ยวที่หนักหรือนอนกัดฟันหรือเป็นมีชอบขบเน้นฟัน อะไรเงี้ยนะครับก็คือการใช้งานฟันเราไม่ควรใช้งานผิดประเภท
ครับ
ผิดประเภทนี่หมายถึงอะไรฟันเราใช้บดเคี้ยวอาหาร แต่ถ้าเราเอาไปกัดอะไรที่มันแข็งเกินไปเนี่ย
ครับ
มันก็จะเพิ่มความเสี่ยงที่ทำให้เกิดฟันร้าวเพราะว่า
ครับ
พอของแข็งปุ๊บเรากัดแรงแรงก็จะไปลงที่ฟันได้ค่อนข้างเยอะครับมากเกินไปอาจจะเพิ่มความเสี่ยงทำให้เกิดฟันร้าวหรือฟันแตกพวกนี้ได้ครับ
มากเกินไป พูดง่ายๆคือฟันเนี่ยอย่าเอาไปใช้ผิดประเภทจะช่วยลดโอกาสที่เกิดฟันร้าวขึ้นส่วนคนไหนที่นอนกัดฟันคนไหนนั่นอาจจะต้องใส่พวก
ของ ครับอย่าใช้ผิดประเภท ครับ
sport guard night guard
ก็ต้องปรึกษาทันตแพทย์แล้วก็พยายามใช้ใส่เครื่องมืออะไรก็ว่าไป
ได้ครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
สุดท้ายนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ